สวัสดีครับพบกับรายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัย ท่านที่เข้ามาชมในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล ก็ช่วยผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ได้เลยแม้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทย แต่เราก็ควรจะรู้ นะครับ ก็คือประเทศอังกฤษครับ อังกฤษที่เขาเรียกว่าราชอาณาจักร ก็ได้มี นายกรัฐมนตรีคนใหม่อังกฤษนี่เป็นนายกนะครับถ้าอเมริกาก็เป็นประธานาธิบดี คนใหม่เป็นผู้หญิง อังกฤษก็จะมีนายกรัฐมนตรีผู้หญิง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกก็คือมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ แล้วกษัตริย์ของอังกฤษก็คือผู้หญิง ที่ต้องคุยก็คือตอนนี้ เมื่อ ว่าที่รัฐมนตรีนะครับก็คือนางลิซ ทรัสส์ เมื่อไปเข้าเฝ้ากษัตริย์อังกฤษแล้ว ก็จะถือว่าได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยสมบูรณ์ เธอคนนี้เป็น อดีตรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงต่างประเทศ คู่แข่งของเธอก็เป็น อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ เธอก็ชนะ ก็ตามที่คาดหวังไว้ครับเธอก็ชนะ คนที่เป็นคู่แข่งเธอก็คือคุณลิชี ซูนักซึ่งเป็น อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแต่ คนคนนี้ก็ มีเชื้อชาติ หรือสัญชาติ เป็น อินเดีย ไอ้กันมันก็ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคนที่ ชาตินิยม มันก็เลยเรียก นางกุลิศเนี่ย มันก็ไม่เลือกคนที่มีสัญชาติหรือเชื้อชาติไม่รู้ ซึ่งเป็นอินเดียหน้าตาแกก็เป็นแขกครับ ด้วยคะแนน 80,000 กว่าคะแนน ต่อ 60,000 กว่าคะแนนมีคนใช้สิทธิ์ก็คือเป็นสมาชิกพรรคก็ประมาณแสนกว่าคน คือไม่ได้ชิงเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ชิงกันเป็นหัวหน้าพรรค หัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยม และใครได้เป็นหัวหน้าพรรคก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีโดยปริยายเพราะว่านายกรัฐมนตรีคนเก่าซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคนี้ ก็คือคุณบอริสจอห์นสันซึ่งลาออกจากตำแหน่งไป เมื่อเดือนกรกฎาคม ครับ เมื่อเธอ ไปหา กษัตริย์นะครับคือสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง แล้ว เธอก็จะได้รับการแต่งตั้ง เป็นนายกรัฐมนตรี ก็คืออยู่ไม่ได้ครบวาระไม่ได้เริ่มวาระนะก็เป็นวาระต่อจากนายกรัฐมนตรีคนเก่า ซึ่ง เธอผู้นี้ เป็นสายบู๊ ตอนสมัยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็จะบู๊กับรัสเซียอย่างเดียว คราวนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง พอได้มาเป็นเบอร์หนึ่งจริงๆแล้ว ก็จะต้องจับมือกับสหรัฐอเมริกา เล่นงานรัสเซียก็ไม่รู้จะหมู่หรือจ่า นะครับ งานนี้เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้รัสเซียเป็นต่อมากๆเป็นต่อหลายขุมเลยทีเดียวไม่มีใครล้มรัสเซียลงได้เนื่องจาก รัสเซียนั้นมี วัตถุดิบมีก๊าซ มีอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด นะครับ ที่ผมจะพูดคุยกันวันนี้ก็คือว่าจริงๆแล้ว ที่เราก็โวยวายเราก็ชอบ ด่าทอ การเมืองของไทย ผมดูนะการเมืองเมืองนอกมันก็ไม่ต่างหาเหวอะไรกับของไทยหรอกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ หรือประเทศไหนในโลกก็ตามอ่ะ มันก็ไม่ได้ perfect สมบูรณ์แบบไปหมดหรอก แต่การซื้อเสียงอ่ะมันไม่มี ที่มันดีกว่าไทยก็คือมันไม่มีซื้อเสียง ส่วนกฎหมายมันอ่ะ รุนแรงไหมบางทีมันก็มีเอื้อกับผู้มีอำนาจก็เหมือนกัน มันก็มีกันหมดแหละไม่มีประเทศไหนที่มันแบบเจ๋งกันทั้งหมดหรอกมันก็คุยโม้ไปได้ ไอ้กันนี่ตัวร้ายเลยตัวแสบ อังกฤษนี่ก็ไม่ได้ธรรมดา มันเป็นผู้ดีอังกฤษก็เฉพาะ กิริยามารยาท ผมเคยไปกับมันเนี่ยโคตรน่ารำคาญเลยเอะอะก็ lady first lady first มันก็จะลงจากรถไปเปิดประตูให้ผู้หญิง จะกินอะไรก็ต้องให้ผู้หญิงก่อน ดูดีมาก แต่ในชีวิต ของพวกมันนะ มันก็กดขี่ข่มเหงผู้หญิงเหมือนกันแหละ มันไม่ได้ perfect สมบูรณ์แบบหรอกมันแค่กิริยาท่าทางความมีมารยาทเท่านั้นเอง คือวัฒนธรรมมันต่างกัน ถ้าเราไปอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างแม้จะดีขนาดไหนเราก็จะอึดอัด ผมจะบอกให้สู้อยู่ประเทศไทยไม่ได้หรอก หลายคนก็บอกว่าโอ้ประเทศไทยอันตรายประเทศไทยน่ากลัวประเทศไทยมีโจร มีการ ปล้นการฆ่า มีการโกงกัน แต่ถ้าเราไปอยู่ต่างประเทศนะ มันก็อาจจะดีสวัสดิการอาจจะดี สาธารณูปโภคอาจจะดีกว่า แต่เราจะมีความสุขหรือเปล่านั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเราอยู่แบบเนี้ยก็มีความสุขก็มันก็ไม่ได้ตายกันง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่มันฆ่ากันตายยิงกันตายมันก็อยู่ในข่าวโทรทัศน์อ่ะ คนไทยก็มี 60-70 ล้านคน ตายวันนึงก็ มีข่าวก็2 คน 3 คน มันก็ไม่ได้ เป็นเรื่องใหญ่อะไรถ้ามันพูดถึงเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันตายกันง่ายเราก็คงไม่อยู่กันมาจนปัจจุบันหรอกอยู่กันจนแก่เฒ่า กว่าจะตายกัน แต่ละครั้ง นะครับ ตอนนี้เราก็จะดูต่อไปว่าพวกนี้มันจะทำยังไง ทั้งหมดทั้งปวงในประเทศมหาอำนาจมันก็ทำเพื่อตัวผลประโยชน์ของตัวมันเองเท่านั้นแหละครับ จริงๆ ผมเคย โต้เถียงกับแอนตี้ กับคนไทยอ่ะ ที่บอกว่าประเทศไทยเนี่ย เป็นสยามเมืองยิ้ม เราต้องดูแลนักท่องเที่ยวให้ดี ต้องเอาอกเอาใจเอาใส่ใจ มันให้ดี จริงๆมันก็ต้องดูแลกันพอสมควรนะครับไม่ต้องไปดูแลดีมากหรอกบางทีนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะไอ้กันเนี่ย หรือ ทางต่างชาติ ทางอาหรับเนี่ย บางทีมันไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวที่น่ารักนะ สมัยหนุ่มๆผมก็อยู่แถวสะพานควาย มันก็จะมีโรงแรมลิเบอร์ตี้ ก็จะมีฝรั่งมีอาหรับ มีนิโกอะไรมาเที่ยวกันตอนนั้นก็เขาก็ไปนอนที่สะพานควายกัน โรงแรมเยอะแยะมากมาย ในยุคนั้น ผมก็อยู่แถวนั้นผมขายของแผงลอยอยู่ริมฟุตปาทสะพานควาย ก็มักจะเห็นไอ้พวกฝรั่งพวกชาวต่างชาติพวกเนี้ย บางทีมันก็ ดูถูกคนไทยโดยเฉพาะผู้หญิงไทย ในยุคนั้นมันดีหน่อยมันไม่มีโซเชียล พวกผมก็รุมกระทืบมันไปก็หลายต่อหลายครั้ง คือบางทีมันแบบมารังแกผู้หญิงไทยมาพูดจาไม่ดี บางทีก็ต้องต่อยมัน มันก็ไม่ได้ตัวใหญ่เยอะอะไรไปกว่าเรามากมายหรอก ตัวก็พอๆกันนี่แหละครับ เพราะบางทีนักท่องเที่ยวเร็วๆเราก็ไม่ควรต้องไปเอาใจใส่อะไรมันมากมายหรอก ไม่ต้องไปยอมมันมากหรอก มันมาเมืองไทยมันก็ต้องอยู่ในกติกาของประเทศไทย เหมือนเวลาเราไปเที่ยวประเทศไหนเราก็ต้องไปอยู่ในกติกาของประเทศนั้น ใช่ไหม ถ้ามันออกล้ำเส้นมาเราก็ต้องลงโทษมัน แต่ยุคนี้มันไม่ได้อะเพราะว่ามันจะเป็นข่าวไปข่าวแล้วมันก็ จะมีปัญหา คนต่างชาติมาเห็นข่าวว่าบ้านเราเป็นป่า เมืองเถื่อน มันก็จะไม่มาแต่ตอนนี้ก็ต้องอย่าไปยุ่งกับมัน เลี่ยงได้ก็เลี่ยง ก็จะดีที่สุด ก็อยากจะเล่าให้ฟังกลัวจะตกข่าวอ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ ดูต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น จริงๆแล้วพวกมันก็กลัวกันแหละมันก็ขู่กันไปขู่กันมา มันก็ไม่กล้ารบกันหรอกรบกันเมื่อไหร่มันก็ทิพหายวายป่วงกันทั้งคู่แหละไม่มีใครเหนือกว่าใครหรอก มันก็สูญเสียด้วยกันทั้งหมดอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องจบ ด้วยการเจรจา ตอนนี้มันก็ หึ่มหึ่มกันไป หึ่มกันไปหึ่มกันมาอยู่อย่างนั้นแหละ สำหรับทุกท่านนะครับที่ เข้ามาชมไลฟ์ของผม ถ้าชมในช่องกริชโพสต์ชาแนล ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมาย มีแฟนคลับก็ส่งข้อมูลเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นมาบางคนก็โดนโกง เรื่องที่ดิน บางคนก็โดน โกงเงิน บางคนก็โดนขู่ ก็จะส่งมาให้ผม พอสมควร ถ้าผมจะช่วยนำเสนอเรื่องราวต่างๆได้ ผมก็จะพยายาม นำเสนอ นะครับ เพื่อที่เป็นประโยชน์ กับองค์กร เป็นประโยชน์กับชาติกับแผ่นดิน ผมก็จะกล้าออกมาชน กับผู้มีอำนาจบาตรใหญ่ทั้งหลาย ที่ เอาเปรียบ รังแก คนที่ด้อยกว่า แล้วก็เป็นคอนเซปต์ของรายการกริชชีวิตกลับด้าน ผมจะนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่เป็นข่าวในกระแสสังคม บางครั้งสื่อกระแสหลักเสนอแต่ก็ไม่ครบถ้วน หรือไม่เสนอเลย ผมก็จะพยายามนำมาเสนอ เพื่อ เป็นข้อมูลให้กับผู้ที่เสพข่าว ได้รับรู้ ในเรื่องราวต่างๆในมุมมอง ในประสบการณ์ที่ผมมี นะครับ หลายคนอาจจะเกลียดขี้หน้าผมบ้างก็ไม่เป็นไรถ้าท่านมีความสุข หลายคนอาจจะคอมเมนต์เข้ามาด่า อย่างเสียหายก็ไม่เป็นไรถ้าท่านมีความสุข ผมน้อมรับทุกคำติชม แต่การที่เราจะวิพากษ์วิจารณ์ ใครแต่ละคนเราก็ต้องเช็คบางทีต้องดูคลิป ให้จบ ทั้งเรื่อง แล้วค่อยมาสรุปบางครั้งไปฟังในแง่มุมเดียว แล้วมาพูดแล้วมาสรุปมันก็ไม่ใช่ ข้อความมันก็อาจจะเปลี่ยน ไม่ได้เหมือนกับ คลิปยาวๆ วันนี้ก็ สงสาร พ่อค้าแม่ขายที่กำลังจะตั้งร้าน และฝนกระหน่ำมาอย่างถล่มทลายน้ำท่วมถนนบางสายในพิษณุโลก แต่ตอนนี้ ฟ้าก็เปิดแล้วเขาก็ขายของได้ ตามปกติก็โอเค ก็ดีนะครับช่วงนี้ คนที่ขายของใช้เสื้อผ้าก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าขายอาหารการกินมันก็ต้องลงทุน แล้วถ้ามันขายไม่ได้ เอาไว้อีกวันหนึ่งมันก็จะเสีย นี่ก็คือความที่ต้องเสี่ยงของพ่อค้าแม่ขายก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับอย่างไรก็ตาม คลิปต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างประเทศในประเทศการเมือง กีฬา บันเทิงผมก็จะพยายามนำเสนอ ทุกเรื่อง นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกัน ท่านที่ดูใน Facebook นะครับก็เข้าไปดูใน YouTube ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับท่านที่อยู่สายมูเตรูนะครับก็มาร่วมกันสร้างพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมากับผม ผมจะสร้างที่ วัดราชบูรณะพิษณุโลกนะครับ ข้างๆเจดีย์พันปีหันหน้าสู่แม่น้ำน่าน บริจาค 1,000 บาทก็จะมีชื่อนามสกุลสลักที่ฐาน นะครับ มาร่วมสร้างด้วยกันแล้วก็ยกให้วัด วัดมีรายได้ก็จะนำไปบูรณะวัด เราก็จะได้บุญบารมีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ทุกวัน ในการที่กันร่วมกันสร้าง พ่อปู่กับแม่ย่า วันนี้ขอทุกท่านมีความสุขมากๆขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชน ชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี